นี่ครับ มื้อนี้ก็มาคอกเดียวครับ พอดีอากาศครึ้มๆ ครับเนาะ แต่ได้ยินเสียงกะโลงโมงเปงแล้วครับเนาะ อาจจะเป็นของแม่ติ๊กครับเนาะ แถวๆ นี้แหละ ให้งัวเพิ่นนำไปครับ เพิ่นหาหมู่เพิ่นเอง ย่างลอดง่าไม้นี่ไปก่อน ให้เพิ่นหาหมู่เพิ่นเองครับนะ เอิบ เอิบ ทะลุป่ามาไกลครับเนาะ ดูมาเรื่อยๆ ครับ ก็นำก้นมาเรื่อยๆ ครับ อากาศบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ สำบายครับ ดีแต่มียุงจักหน่อยครับเนาะ ปล่อยเป็นธรรมชาติมันเลยครับเนาะ ท่านพ่อไผล่ะครับมื้อนี้ ก็ครึ้มๆ เลี้ยงง่ายครับ กินง่าย เพิ่นบ่ฟ้าวครับ บ่ฮ้อนครับ เพิ่นอยู่ครับ นำมาของผู้ใดอยู่นี่ครับนะ เสียงกะโลงนี่ว่าของแม่ติ๊กแหละครับนะ เอา แล่นอีกแล้ว นิสัยแล่นครับ พาหมู่แล่นนะครับ แล่นเล่นนะครับ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ เพิ่นแล่นแซวเลย เห็นแล่น มันตะหลังครับ เอ้า พ่อสายมาเลี้ยงครับบัดนี้ เอ้า คือเด็กมาเลี้ยง ไปไส ว่าได้ก็อยู่เขมรไส้พุ่น นี่สิบ่ได้ยิน ได้ยินเสียงงัวเจ้าอยู่ เฒ่าแอด พุ่นไปกินพุ่นแล้ว ทางกกแคนพุ่นแล้ว
นี่มาเลี้ยงอยู่หน้า ที่จานี่มันเกิด ว่ายามมันหิวน้ำมันก็เลยอวยลงไป มันก็อวยขึ้นมาอีก
เป็นตาหมา
บ่ได้ลงไปฮอดหน้ากู
บ่ไปทางนั้น ไปฮอดเขมรไส้ อยู่นั่นก็ไล่ขึ้นมาเอา มันบ่มีหยังดอก แต่ว่ามันก็พออยู่มันโล่งนะ
ไอ้บ่อนเขาไอ้ทางน่ะ ไอ้บ่อนไอ้ทางใต้นี่
ทางใต้พุ้น
ว่าเขาไถล่ะ
ไถอยู่ แต่ว่าข้างๆ มันก็พอน้อยๆ แน่ๆ มันอยู่อยู่ดอก มันโล่งไหม มันบ่ฮ้อนนำ งานนั้นก็มีหญ้าพอดีเด้ นี่ครับ มาแล้ว พ่อสายมาเลี้ยงครับมื้อนี้ เนี่ย บ่ต้องหมู่มากในผ้ายางบัดนี้ เฮ้ย อยากเขาได้ลื่นบ่ หมู่มาก็จังเห็นอยู่อยู่ ไผ ใหญ่แล้ว มันมีหมู่น้อยก็ใหญ่แล้วละ ก็ลงได้อยู่ แต่สิลงไปหยังทางนั้นบ่มีหยังเด้ล่ะ สะบ่ไฮ่พุ่น เลี้ยงแต่งานนี่ก็พอแล้วเนี่ย งานติดกันนี่ งานของติดหน้าจุ่มนี่ มีหญ้าอยู่ ใส่มาเลี้ยงครับเนาะ นี่ของนาพ่อปินครับเนาะ มื้อเช้าก็มานี่ละรอบนึงครับ บ่เห็นไผ ตัดได้พุ่นครับ ลงนา พ่อใส่แม่สาว เพิ่นไถเพิ่นอันนี้ไว้ มันกินบ่ได้ก็ตีกลับมา สิกลับแล้วครับเนาะ บ่าย 3 กว่าแล้ว ก็เลยเลี้ยงกลับมาครับเนาะ มาพ้อนี่ละ สี่ลายเฮานี่ละ 11 รวมบ่หันก็สี่แล้ว สองคู่ ไปแล้ว โอ้ย อ่ะ พ้อหมู่แล้วครับมื้อนี้ ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ ว่าแต่สิบ่พ้อกันครับเนาะ มาแกะพ่อซ้ายครับนี่ แม่ติ๊กไปไสบุ ไปกนมันให้ได้บุ เรื่องนี้เข้ามารับชมครับผม ครับ สวัสดีครับ